แค่จอดหน้าบ้าน คนก็อิจฉาทั้งชุมชน นี่คือสุดยอดรถเบนซ์ดีที่สุดของโลกในยุค เก้าสิบ w หนึ่งสองสี่ สองสามศูนย์ อี ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม คันนี้ บอกเลยครับว่านี่คือยนตกรรมหรูหราสง่างามของเยอรมนี ที่ได้ถือว่าเป็นสุดยอดของรถเบนซ์ที่เลื่องชื่อระดับโลก ตั้งแต่ยุคคาร์ลเบนซ์จดสิทธิบัตรรถยนต์คันแรกของโลกในปี หนึ่งแปดแปดหก มาจนถึงปีปัจจุบันเกือบๆจะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีแล้วท่านผู้ชม และที่สุดของยนตกรรมที่ได้รับฉายาว่าคือที่สุดของเบนซ์ในยุค เก้าสิบ นั่นก็คือ w หนึ่งสองสี่ นั่นเองนะครับ ซึ่ง w หนึ่งสองสี่ นี่ก็จะมีทั้งตัวถังที่เป็น สี่ ประตูเนี่ยก็คือซีดานนะเขาเรียก มี ห้า ประตูก็คือ Estate ตลอดจน Cabriolet สอง ประตู โอ้โหครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังแบบไหน ยอดขายนะ สะสมเนี่ยก็มากกว่า สอง ล้านคัน ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันยอดเยี่ยมขนาดไหน มันจะเป็นที่มาว่าถ้าหากว่าวันนี้คุณต้องการที่จะเป็นคนที่มีความสุขนะ เสริมราศีเสริมบารมีเสริมภาพลักษณ์ให้วัยเกษียณของคุณนั้นเต็มอิ่มไปด้วยความสุข โดยแล้วก็หนึ่งในคอลเลคชันที่คุณต้องสะสมนั่นก็คือ Mercedes-Benz E-Class w หนึ่งสองสี่ สองสามศูนย์ อี คันนี้นั่นเอง และคันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมดูในส่วนของการสปาพรีเมียมที่เลื่องชื่อที่สุดที่จะช่วยทำให้รถเบนซ์ในฝันของคุณนั้นสวยขึ้นใหม่ขึ้นงดงาม มีคุณค่าทางใจแล้วก็สามารถจะใช้งานได้อีกอย่างยาวนาน นี่เราพากันดูในส่วนของเบื้องหลังกันเลยสดๆเลย นี่ก็คือเครื่องห้องเครื่องยนต์นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ เอ็น เอ นะ ยุคนั้นเขาเรียกว่าเครื่องยนต์เบนซินรหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง นะ จุดเก้าหกสอง สี่สูบนะ ตัวนี้ก็ประมาณ สองจุดสาม ลิตร หรือว่า สองพันสามร้อย ซีซี ให้แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้า ส่วนแรงบิดก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ประมาณสัก สิบสอง วินาที top speed ก็อยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะ พอ จับคู่กันแล้วเนี่ยก็จะได้ความแรงนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนี่ก็คือฉายาของเขาแล้วก็มาพร้อมกับ หัวฉีด K-Jetronic นี่ฮะยุคนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าหัวฉีด เค เจ จะเป็นแบบนี้นะหลังจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวฉีดไฟฟ้านะซึ่งก็จะไม่มีในส่วนของตัวจานเนี่ยฮะ ตัวจานนี้เขาเรียกว่า เค เจ็ด นะ K-Jetronic เป็นหัวฉีดของบอสในยุคนั้น ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะสำหรับสภาพเครื่องยนต์ ก็โอเคท่านผู้ชมตัวถังก็เดิมๆนะ รอยมงรอยมาร์กได้หลายจุดนี่บอกเลยว่าเดิมเดิมโรงงานเลย เบรก เอ บี เอส มีแล้วในยุคนั้นเนี่ยเป็นของบอส นี่ฮะที่คานหน้า ก็จะมีสติ๊กเกอร์ บอกรหัสเครื่องยนต์นี่เห็นไหมฮะ เอ็ม หนึ่งศูนย์สองเก้าหกสอง เนี่ย เนี่ย มาร์กยังอยู่ แล้วก็เพจเนี่ย ดับเบิลยู ดี บี หนึ่งสองสี่ ฮะก็ยังอยู่ สติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ครบนี่ฮะรอยมาร์กรอยอาร์คชัดเจน นะซับในก็ โอเคฮะยังไม่เคยทำสีใหม่ ในส่วนของด้านในนะ พวกแชสซีพวกนี้เนี่ย ก็แห้งๆเดิมๆนะก็ถือว่าโอเค เป่าโชคเดิม แชสซีเดิม เนี่ยมาดูฝั่งนี้นิดนึงเนี่ยเป่าโชคก็เดิมๆไม่แห้งตะเข็บชัดมาก พอรถมือสองเนี่ยรถเก่าๆสามสิบสองปีเนี่ยอย่างคันนี้สามสิบสองปีนะก็ต้องดูที่ตัวถังนี่แหละเป็นหลัก ส่วนเครื่องเนี่ย ถ้ามัน มันรั่วมันซึมมันเยิ้มน่ะซ่อมได้ท่านผู้ชมแต่ตัวถังนี่ต้องตัวถังเดิมนะถึงจะได้ราคาเนี่ยปั๊มลมปั๊มเบรก ก็ยังใหม่ กล่องฟิวก็โอเค ก็ยังใหม่ หม้อพักน้ำ ก็โอเค กระปุกพักน้ำก็สภาพก็โอเค โดยรวม ตัวถังด้านหน้า ไม่เคยผ่านการชนหนัก การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก WIN CARS เลย ถัดลงมาด้านหน้านะเป็นไฟ เนี่ย ไฟหลอดฮาโลเจนหรือว่าหลอดไส้ ข้อดีของมันก็คือมัน สู้ฝนนะ จุดเด่นของไฟฮาโลเจนเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเป็นไฟซีนอนมันจะแสงขาวใช่ไหมจะพล่ามัวแต่ว่า ข้อดีของรถยุคเก้าสิบเนี่ยก็คือขับลุยฝนได้ แล้วก็สภาพไฟหน้าก็สวยงามใหม่ เนี่ยพวกโครเมียมที่กันชนหน้าก็โอเค อ่ะทีนี้มาดูล้อ เนี่ยล้อ ก็มีการถอดออกไปทำสปาพรีเมียม ก็เลยใส่ล้อสำรองแทนฮะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูส่วนของภายในสักเล็กน้อย ความใหม่ของเขาจะเป็นยังไงเนี่ยมาเปิดมาปุ๊บเราก็จะ ลายไม้ กับหนังสีเทา แล้วก็คันนี้ได้เบาะไฟฟ้า memory สองจุด สภาพแผงข้างก็ยังถือว่าโอเค ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ไม่แตกไม่หักพลาสติกนะ รถมือสองนี่ต้องดูพวกพลาสติกพวกลายมงลายไม้ต่างๆถ้ารถ ดูแลไม่ดี มันก็จะแตกนะ แต่คันนี้ ถือว่าแผงข้างนี่โอเคมากในส่วนของลายไม้อันนี้มาดูเบาะคนนั่ง ก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยเป็นสีเทาเหมือนกันนะ ลายนี่จะเป็นลาย ลายแนวนอนท่านผู้ชมแล้วก็ตรงเบาะจะมีรูซึ่งเป็นหนังแท้นะ เนี่ยสามสิบกว่าปีแล้วสภาพนี้ถือว่า เหลือเชื่ออีกหนึ่งคันนะ เนี่ยพวก พรมขอบประตูเนี่ย ยุคก่อนเนี่ย เขาจะใช้ของดีใช่ไหมท่านผู้ชมเห็นไหม สภาพสวยมากเลย เนี่ย พวกสติ๊กเกอร์ต่างๆถือว่าโอเคเลยนะ ดีมาก กลอนเดิมไม่เคยมีการรอยการรื้อการถอด เนี่ย ตรง สครับเพจเนี่ย ที่เป็นโครเมียมนี่ยังสวยงามอยู่เลย โดยรวมก็ถือว่าสะอาด แห้งสะอาด นะไม่มีการ ผุหรือไม่มีร่องรอยคราบสนิมหรือน้ำไม่ท่วมไม่เคยน้ำท่วมเนี่ยส่วนพวกปุ่มต่างๆก็ ยังอยู่ใน จุดที่ดีอยู่ไม่ลบไม่เลือนก็คือค่อนข้างที่จะใหม่ นะท่านผู้ชม ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย ยูริเทนนะยุคนั้นเป็นสี่ก้าน นี่ฮะมีโลโก้เบนซ์อยู่ตรงกลางไม่มีแอร์แบ็กคันนี้ ยุคนั้นเนี่ย ยังไม่ได้แอร์แบ็กนะครับในส่วนตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางฝั่งขวาอ่า คล้ายๆรถญี่ปุ่นนะ พอมาเป็นสองหนึ่งหนึ่งเนี่ย ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายละ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนใหม่ นี่เรือนใหม่ก็ ยังใหม่ยังสะอาด ถือว่าโอเค นี่ครับประมาณนี้เลขไมล์ก็ประมาณ หกหมื่นห้า หกหมื่นห้าพันยี่สิบสี่ กิโลเมตรก็เป็นรถที่เหลือเชื่ออีกหนึ่งคัน นะเหลือเชื่อมากๆท่านผู้ชม ถัดมาทีนี้เรามาดูส่วนของโซนกลางดู ลายไม้ เห็นไหมครับเป็นลายไม้เบอร์วรรณสีน้ำตาลเข้มเนี่ย ก็ยังมีความใหม่ ไม่แตกไม่หัก เห็นไหมฮะไม่แตกไม่หัก คอนโซลหน้าก็สภาพดี พลาสติก ไม่กรอบไม่แตกไม่หักพวกช่องแอร์เนี่ยก็ยังแน่นๆอยู่ ช่องแอร์แน่นก็คือไม่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ช่องแอร์ก็จะมีด้วยกันอยู่สี่ช่องมาตรฐานในยุคนั้น นี่เห็นไหมชมแอร์นะ เนี่ยปุ่มแอร์ก็ยังโอเคอยู่เป็นแอร์เปิดปิด manual นี่เทป เดกเกอร์ท่านผู้ชมเป็นเทปคาสเซ็ตนะ ในยุค เก้าสิบ เนี่ยโอ้โหยังเหลืออยู่ไม่น่าเชื่อนะ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆนี่ส่วนเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ high speed อยู่ตรงนี้ ก็ มีสองโหมดขับขี่นะนี่ฮะมี Standard กับ Eco ตัวนี้ก็คือประหยัด อ่าตัวนี้ก็คือ เอาไว้ออกตัว นะในยามที่มีหิมะอะไรประมาณนี้แหละของยุโรปเขา อ่ะโอเคนะครับส่วนพวกนี้ก็เป็นปุ่มปรับ กระจก หน้าต่าง นะอยู่ตรงนี้หมดเลย แต่ตัวนี้เป็นที่วางของอันนี้เป็นของ ของใหม่นะ ส่วนที่พักแขนเนี่ยฮะตรงนี้ สามารถที่จะปรับได้ นี่เห็นไหม ก็โอเคสภาพใหม่ เนี่ยกระจกมองหลัง ก็โอเค ไฮไลท์อยู่ที่ความใหม่แล้วก็พลาสติกไม่แตกไม่หักท่านผู้ชม ก็ถือว่ายอดเยี่ยม เนี่ยพวกขอบยางต่างๆ ขอบยางเนี่ยถือว่าดูแลดีเพราะว่าไม่ย่น ถ้ารถที่จอดตากแดดรถที่ดูแลไม่ดีจะย่น แล้วก็โลโก้เบนซ์ก็ยังคงอยู่ เนี่ย มาดูตัวนี้สิ ประตูหน้าขวาเนี่ย ขอบยางก็ยังสวย โลโก้เบนซ์ กระจกมองข้าง มีกระจก ส่องขอบถนนด้วย มือเปิด โครเมียม ตัดกับสีดำเป็น two-tone เนี่ยมีคลิ้วโครเมียมอยู่ตรงนี้ ที่บังโคลนหน้าก็จะมี ไฟ เลี้ยวสีเหลืองอำพัน แล้วก็ คิ้วโครเมียม มาดูที่ประตูหลัง ฝั่งขวามือเปิดโครเมียมเนี่ยสวิตช์กระจก ก็โอเค ลายไม้ยังใหม่ยังเงา นี่ฮะ ชื่อคิวรี ไม่แตกไม่หักใช้ได้ แต่ก็เปิดปิดเบาๆท่านผู้ชมรถเก่ากวนพัง นี่ฮะ หนังกริบเลยลายไม้กริบเลย นี่หนังด้านหลังนี่ใหม่กว่าด้านหน้ามาก ก็คือ ทีมงานสปาเนี่ย ก็ทำงานง่ายถ้ารถสวยๆแบบนี้นะเพราะว่า ฟอกเบาะซักเบาะซักพรมเนี่ย ก็ไม่ยากถ้าเป็นรถสวย นี่พักแขนยุคเดิมเป็นแบบนี้นะ นี่ท่านผู้ชม ขนาดใหญ่ เนี่ย ก็โอเคนะแต่ไม่มีที่กระวางแก้วน้ำ ข้อเสียของรถรุ่นนี้ ก็คือไม่มีที่วางแก้วน้ำส่วนด้านหลังก็มีหัวหมอนสองตำแหน่งนี่ แบบนี้สองตำแหน่งปรับด้วยไฟฟ้า ด้านหน้าได้เลย ตรงนี้ก็มีส่วนของ เนี่ย First Aid ผ้าหลังคาก็ไม่ย้วยไม่หย่อนไม่ยานไม่ตกท้องช้างก็ถือว่าโอเคผ่าน มือจับมีสี่ตำแหน่งครบ โอเคครบสี่ตำแหน่ง เอาไว้แขวนเสื้อหรือแขวนสูทได้เลย หรือไว้โหนจับ ได้หมด สภาพโดยรวมก็ถือว่า ยอดเยี่ยม เนี่ยท่านผู้ชมแห้งๆยอดเยี่ยม นะ สองเอกสารก็ โอเค ไม่ย้อยหย่อนยานผ่าน ด้านหลังนี่มี ที่คาดเข็มขัดนิรภัย ด้วยนะ สองตำแหน่ง ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านขวามือนี่ท่านผู้ชม เขาบอกว่าเบนซินเก้าสิบห้านะ เนี่ยมีโลโก้เบนซ์ด้วย เนี่ยยุคเกี่ยวนั้น มีบอกการเติมลมยางด้วย นะ ยี่สิบเก้าปอนด์ นะครับต่อตารางนิ้ว สำหรับสเปคลมยางนะ เนี่ยถ้าบรรทุกก็สามสิบสองปอนด์หน้าสามสิบสองหลังสามสิบเก้า ถ้าบรรทุกห้าคน โอเค ห้องท้ายก็ ใหม่ สะอาดสะอาด นี่ฮะ ก็ต้องให้เครดิต เจ้าของ เดิมนะครับดูแลอย่างยอดเยี่ยมเลยและคันนี้ก็เป็นเบนซ์ศูนย์ไทย นะเขาเรียกว่าเบนซ์ศูนย์ไทยในยุคนั้น คนจะเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเล่นเบนซ์ศูนย์ไทยก็ถือว่าโอเคท่านผู้ชม เล่นถูกตัวแน่นอนถ้าตัวนี้ เนี่ยคิ้ว เดิมมากเลยโลโก้เบนซ์ครบ โลโก้เบนซ์โลโก้เบนซ์คิ้วยาง ไม่ย่นไม่เปื่อยไม่ขาด ช่องแอร์ก็ถือว่า แน่นปึ๊กๆไม่แตกไม่หักเนี่ยคอนโซลสภาพกริบ เบาะ ฝั่งผู้โดยสารเป็นสีเทาเป็นหนังพรีเมียมเช่นเดียวกันก็สภาพดีกว่าฝั่ง คนขับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยฝั่งคนขับก็จะมี การใช้งานที่มากกว่า ตัวนี้ก็จะสภาพดีกว่า ให้ดูอีกครั้งหนึ่งฝั่งนี้ ไฮไลท์คือไม่แตกไม่หักท่านผู้ชม พลาสติกเดิมๆกิ๊บกิ๊บ แผงข้างหุ้มหนังก็ยังกริบกันอยู่ ก็ถือว่าโอเคพวกสครับเพจก็ยังใหม่ พวกพรมเท้าต่างๆ ก็ยังคงสภาพ ยังฟูยังใหม่ยังสวยอยู่ นี่ฮะ กันสนิมในยุคนั้นนะการพ่นกันสนิมจากโรงงานก็ยังเหลืออยู่ โอ้โห ดูแลได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะนายชาเจ้าของคนใหม่มากครับผู้ชม เนี่ย ที่ขีบุรีก็โอเค ทั้งสองฝั่งเลยได้หมด เนี่ยพวกพรมต่างๆแล้วก็จุดปรับเปลี่ยนเห็นไหมยัง mark ยังมีอยู่ตรงนี้ คือรถเดิมเห็นไหมครับที่ชมแคลมตรงนี้เนี่ย ยังเดิมนะ เนี่ยพวก พรมขอบประตูเนี่ยเห็นไหมยางขอบประตูที่เป็นพรมเนี่ยใหม่กริบเลย เบาะนั่งด้านหลังขวาด้านหลังซ้ายก็โอเค หนังก็ยัง โอเคแล้วก็ฟองน้ำยังเต่งยังเต็งยังแน่น ถือว่าดูแลดีมาก รางเบาะไม่มีคราบสนิมก็คือ การันตีน้ำไม่เคยท่วมแน่นอน สองเอกสารก็แน่นปึ๊ก เนี่ยเสาอากาศด้านหลัง อยู่ตรงนี้ นี่ไฟท้ายฮะ เป็นไฟท้ายสี่ขีดเนี่ย ยุคนั้นเนี่ยเป็นแบบนี้ ก็คือมันป้องกันหิมะเกาะด้วยนะถือว่าเป็นการดีใช้ดีไซน์อย่างฉลาดด้วยท่านผู้ชม เนี่ยแล้วก็จุดด้านท้ายที่เป็นโครเมียมเนี่ย ตรงนี้ถ้ารถมันชนกันเนี่ยตรงที่เป็น ร่องตรงนี้เป็นเส้นตรงนี้เนี่ย มันก็จะหายไปเวลาทำสีใช่ไหมแต่นี้ก็คือคงความเดิมบ่งบอกความเดิมของความเป็นรถ เก่า ของตัวถังเก่าอย่างยอดเยี่ยมแล้วก็คิ้วโครเมียม ก็จะลากตั้งแต่ บังโคลน ด้านซ้ายไปจดฝั่งขวาเลย ซึ่งถือว่า เป็นคิ้วที่ งดงามมาก เห็นไหมลากยาวเลย สุดยอดมาก ไฟท้ายทั้งซ้ายทั้งขวาโอเคไม่แตกลายงานนะฮะถือว่าผ่าน สวยสวย ส่วนตัวนี้ก็มียางอะไร จากโรงงาน เนี่ย ก็โอเค ตัวถังด้านท้ายก็ สีเดิมตะเข็บเดิมลายปอดไม้กวาดเดิม ไม่เคยผ่านการชนพลิกคว่ำจมน้ำมาตรฐาน เป็น วี พี เดี๋ยวจะเห็นดาวด้วย น้องเขาทำความสะอาดดาวเห็นไหม นี่ครับ ดาวล้อ นะ ใหม่กริบเลยนะทำความสะอาดเสร็จ นี่นะสองสามศูนย์ อี นี่ท่านผู้ชม เวลาเปิดปิดก็กดตรงนี้ กดตรงนี้เปิด ไฟ สามเหลี่ยมฉุกเฉินก็ยังอยู่อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ให้เห็นรายละเอียด สำหรับคนไหนที่อยากจะรู้ว่าสปาพรีเมียมของ Benz VIP เนี่ยมันยอดเยี่ยมขนาดไหนนี่แหละครับคือความยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในห้องท้าย นะ หนังต่างๆตลอดจนการเนี่ย ทำสปา คราบ หยดน้ำฝนในกระจกเนี่ยเราก็ทำให้ด้วยซึ่งมันจะทำให้รถนั้น สวยงามกระจกนั้นเงาวิ่งเลยเนี่ยเงาเหมือนใหม่ นะก็ต้องทำด้วย ถือว่าเป็นจุดขาย อีกจุดหนึ่ง เนี่ย พอรถเนี่ย เมื่อใช้ไปนานมันจะมีคราบหยดน้ำฝนใช่ไหมมาเกาะมันจะไม่สวยมันจะไม่เงา สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่อยากจะเป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz ที่ ดีไซน์ สวยงามที่สุดในโลกในยุค เก้าสิบ ไม่ว่าจะเป็นงานดีไซน์งาน Engineering นะงาน ความปลอดภัยเนี่ยบอกเลยว่าวิศวกรรมความปลอดภัยนะ ครบหมดเลยนะใน ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เนี่ยท่านผู้ชม ซึ่งมีการผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย เก้าร้อยแปดสิบห้า มาถึงประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยาวนาน โฉมนี้ก็จะเป็นโฉม facelift ในยุคแรกนะ ถ้าเป็นยุคหลังๆนี่ก็จะเป็นหัวฉีดไฟฟ้าแล้ว นะครับแล้วก็จะเป็น E หลัง E หน้านะตัวนี้เป็น E E หลัง E หลังวันนี้ถ้า facelift รอบสุดท้ายจะเป็น E หลัง แล้วก็เครื่องยนต์ก็จะเป็น M ตองหนึ่งนะถ้าสี่สูบแต่ตัวนี้เป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง นะโอเคก็ประมาณนี้ถามว่าตัวเล่นตัวไหน เล่นได้ทุกตัวแล้วแต่ชอบท่านผู้ชมเพราะรถเก่ามีราคาทุกตัวแล้วขึ้นทุกตัว นะขอให้สภาพเดิมขอให้สวยๆ เดิมๆโรงงานเนี่ย เล่นได้ทุกตัว แต่ตัวที่นิยมจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว ท้ายๆนั่นก็คือ M ตองหนึ่งนะส่วนใหญ่จะเป็นตัวท้ายๆปี เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เป็นตัว E สองศูนย์ อ่าประมาณนั้นแหละแต่เอาเป็นว่า ก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนคันนี้ผมก็ถือว่าสุดแล้ว ส่วนราคาที่เล่นกันก็อยู่ที่ มีตั้งแต่หลักแสนนะไปจนถึง โอ้ ครึ่งล้านเลยท่านผู้ชมอยู่ที่สภาพอยู่ที่ราคานะยิ่งเป็นตัว คาบิโอเลตเนี่ย ราคาก็ว่ากันเป็นล้านฮะ ก็ชอบแบบไหนหาได้ในตลาดฮะ หรือคนไหนอยากจะทำสปารถตัวเอง ก็ติดต่อได้ที่อูเบน วี พี ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เบนซ์ วี พี การันตีไม่สุดในรามอินทรา เบนซ์ วี พี ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ